ครับผมมาฟังอีกท่วงทำนองหนึ่งนะครับผมวันนี้เรียกว่าศิลปินดนตรีพื้นบ้านนะฮะมานั่งดิดสีซอให้ฟังแบบสดๆนะครับผม ได้รับเกียรติ เรียกว่า สามสลาสามพ่อครูนะฮะ เพลงนี้ก็เห็นว่าจะเป็นสร้อยแสงตัดนะฮะทำนองของ ชาวไทเขินเมืองเชียงตุงนะครับผม เครื่องดนตรีก็มีสล้อกับซึงนะฮะเล่นกันง่ายๆนะ พ่อลุงสามตาล ศิลปินอาวุโสแห่งเมืองเชียงตุงนะผม
บ้านเมืองก็จะเดินขึ้นมาเหนียวขาจมจืน เพลงนี้ก็เมืองเดิมเดิมเฮาขาจึงจางขึ้นจอมเพลงรุ่นจี ยินดีหมู่เฮาข้าก็ยินดีหมู่เฮาข้าก็ยินชื่อ เมื่อปล่อยเอากันหมุนเด่นครึ่งควันเก้าหมุนเขาเธอยิงใจถึงหมู่ ควันกาหมูข้าก็ดินเพลง บ้านเมืองก็จะเดินขึ้นมาเหนียวขาจำจิน เพลงนี้ก็เมืองเดิมเดิมเมาขาจิตยังขึ้นจำเพลงอารมณ์ดี ยินดีหมู่ข้าก็ยินดีหมู่ข้าก็ยินชื่อเมื่อปล่อยเอากันหมุนเด่นครึ่งควันเก้าหมุนเขาเธอยิงใจถึงหมู่ ควันกาหมูข้าก็ดินเพลง บ้านเมืองก็จะเดินขึ้นมาเหนียวขาจำจิน เพลงนี้ก็เมืองเดิมเดิมเฮาขาจิตยังขึ้นจำเพลงอารมณ์ดี ยินดีหมูข้าก็ยินดีหมูข้าก็ยินเธอ เมื่อปล่อยเอากันหมุนเด่นครึ่งควันเก้าหมุนเขาเธอยิงใจถึงหมู่ ควันกาหมูข้าก็ดินเพลง
ครับผมอ่านี่ก็คือลำนำขับขานส่วนหนึ่งนะฮะของบทเพลงของชาวไทเขินเชียงตุงวันนี้หาฟังได้ยากนะฮะ อ่าเรียกว่าหาฟังได้ยากจริงๆนะฮะสามศิลปิน ของเมืองเชียงตุงนะฮะหนานหลงและเมือง อ่าจายีปะแล้วก็อาปลุงสามตานะครับผม อ่านี้ให้เกียรติได้มานั่งอ่านั่งคุยกับท่านนะครับผมเดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผมนะฮะก็เรียกว่าวันนี้ มีโอกาสได้มา นั่ง พูดคุยกับหลายหลายศาลานะศาลาทางเชียงตุงนะผม เรียกว่าศิลปินทางเชียงตุงนะศิลปินของไทเขินเขา เมื่อเช้าก็ไปถ่ายทำที่บ้านวันนี้ก็มานั่งเล่นกันแล้วก็มาถ่ายทำกันนะเพราะว่าจะให้เป็น ถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวไทเขินเชียงตุงนะผม นี่ก็คือพ่อลุงสามตาลนะให้
หมู่เฮา
ให้โอกาสมาเยี่ยมที่บ้านฮะ
เท่าถึงหนุ่มฮือมีความ ยุ่มยำ หมู่เฮาเท่าถึงหนุ่มมีความยุ่มยำจุงสามัคคี ความยินดีฮักเพียงกันพอง เฮาข้าได้มาอยู่บ้านหอมอันเดียวพยายามมีความเขียวอยู่กันนะต้องตำยิงใจหือมีความคิดดำไปก็ความรักเพียงกันพองจักเลื่อนขึ้นใหญ่ หมู่เฮา เท่าถึงหนุ่มมีความยุ่มยำหมู่เฮา เท่าถึงหนุ่มมีความยุ่มยำจึงสามารถที่ความยินดีรักเพียงกันพอง เฮาข้าเลยมาอยู่บ้านหอมอันเดียวพยายามมีความเขียวอยู่กันนะต้องทำยิงใจหือมีความคิดดำไปก็ความรักเพียงกันพองจักจะเลื่อนขึ้นใหญ่
ครับผมนะลำนำขับขานตำนานของชาวไทยเขินจริงๆนะฮะวันนี้พ่อลุงสามตาลนะเรียกว่าเป็นศิลปินอาวุโสของเมืองเชียงตุงนะมา ให้เกียรตินะขับร้องให้ฟังนะผมวันนี้ ครับผมมาชมต่อนะตะกี้เป็นบทเพลงเรียกว่าทำนองปุ่มเป้งนะฮะปุ่มเป้งนี่เป็นของ เสียงทำนองขับร้องแล้วก็การเล่นดนตรีของชาวไทยเขินเชียงตุงนะครับผม จะมาฟังปุ่มเป้งอีกแนวหนึ่งนะฮะวันนี้พ่อลุงมีโอกาสเรียกว่าใจดีนะมาลองให้ฟังเป็นพิเศษนะครับผม ก็เลยเรียกว่า กรณีพิเศษ
หมู่เฮา
ครับผม
เอากันมนกันหมู่เฮา เอากันมนยามเมื่อเฮามีปอย จำถึง จึงหมู่มันบ่มีอันตราย จึงหมู่มันบ่มีอันตรายทุกหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือทุกหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือ หมู่เฮา เอากันมน หมู่เฮาเอากันบนยามเมื่อเฮามีปอย จำชิน จึงหมู่มันบ่มีอันตราย จึงหมู่มันบ่มีอันตรายทุกหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือทุกหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือ หมู่เฮา เอากันบน หมู่เฮา เอากันบนยามเมื่อเฮามีปอย จมจืน จึงหมู่มันบ่มีอันตราย จึงหมู่มันบ่มีอันตรายถึงหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือถึงหมู่เฮายิงใจได้จอมบ้านก็หมุนถือ
ครับผมในจบจบไปอีกหนึ่งลีลานะตอนตอนนี้เรียกว่าทำนองปุ่มเป้งน้อยแล้วก็มีปุ่มเป้งหลวงนะฮะ เรียกว่าร้องกันสดๆครับผม ครับผมนะอีกเพลงหนึ่งที่จะมาร้องให้ฟังนี่จะเป็น บทเพลงของเรียกว่า สามัคคีชุมนุมนะครับผมตรงนี้ก็พ่อลุงสามตาลจะให้ปกติอาจจะไม่เคยร้องนะวันนี้พ่อลุงสามตาลจะมาร้องให้ฟังนะผม เพลงสามัคคีชุมนุมนี่ถือว่าเป็นเพลงเอกลักษณ์ของชาวไทเขินเชียงตุงอย่างหนึ่งนะครับผม ทำเนื้อร้องทำนองนี่ถ้าฟังนี่อาจจะคุ้นๆนะแปลจากเพลงฝรั่งเข้ามานะ สามัคคีชุมนุมนี่ก่อนอย่างที่เวลาไปงานเชียงตุงนี่เวลาจะได้เห็นเขามีการแสดงวัฒนธรรมต่างๆเขาจะร้องเพลงนี้เป็นอันดับแรกเพราะว่าถือว่าเป็นเพลงที่ ให้ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ทุกทุก เผ่าพันธุ์นี่มีความสามัคคี ชุมนุมเพราะฉะนั้นเพลงสามัคคีชุมนุมนี่ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่จะต้องร้องก่อน มีการแสดงอะไรหลายๆอย่างของเชียงตุงนะผมวันนี้พ่อลุงสามตาลให้เกียรติ มาร้องให้ฟังนะผมจะเป็นอะไรยังไงลองฟังนะผม เครื่องดนตรีประกอบก็จะมีวันนี้พ่อลุงจะมาดีดซึงให้ฟังแล้วก็จะมีสล้อนะพ่อนันหลง ล่าเมืองสลา ศิลปินพื้นบ้านของเชียงตุงนะผมลองฟังนะฮะ วันนี้สล้อกันแบบสดๆ
อันต่อไปนี้ เป็นเพลง สามัคคี รวมเสียงเพลงปากกัน หักกาบาเปียงกันขามาภาษานั้นภาษานี้เพราะว่าสามัคคีหักเปียงแข็งไผ่กันก็มันจะเดินขึ้นได้ในสงเปิ้นต่างมาความแหงเสียงแก้วเขาขาไปฟังไปขา
ครับผมเป็นภาษาท้องถิ่นของเขานะครับผมภาษาท้องถิ่นของไทเขินเชียงตุงนะฮะ
หมู่เฮา ต้อง ได้มาจุมนุมได้พร้อมเพรียงกันเป็นเอกฉันท์ เป็นเหตุบ้านเมืองความเราจะได้ตาเด็ดลุงเรืองยิ่งขึ้น เมืองเฮาเป็นเมืองอยู่ทางเขตทางหลายเขตพระเปลี่ยนได้เมือง คนเจอเปียกหน้าเปียกตาจากมายาเก่าเอาเมืองเราอยากกัน จุงฮือรักษามาตีเด็ดเป็นใจกันผู้ช่วยแทนกัน อย่ามีใจพอติดกันสิ่งกันเด็กกันเดียวจุงดุงเดิง เจ้าเราจุงฮือขัดใจ ในการสร้างจาถือดินเดียวปัน บ้านเมืองแด่พี่น้องเราจากได้อยู่เย็นแด่เป็นสุขดี จุงฮือรักษามาตีได้เป็นใจกันผู้จอยแถมกัน อย่ามีใจโคติดกันสิ่งกันเดียวกันเดียวจงดุงเดิง เจ้าเราจงขันใจในการสร้างจาถือดิมเดียวปัน บ้านเมืองแด่พี่น้องเราจากในอยู่เย็นแด่ เป็นสุขดี
ครับผมนี่ก็คือเรียกว่าศิลปินพื้นบ้านของเขาชาวไทเขินเชียงตุงจริงๆนะมีโอกาส พ่อลุงสามตาลสลาสามตาลก็มาให้เกียรติมาร้องเพลงให้ฟังนะสามัคคีชุมนุม ก็ให้ฝากไว้สำหรับ คนรุ่นใหม่นะเยาวชนรุ่นใหม่